สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการที่มีชื่อว่า Behind the Wall นะครับ ผมชื่อโซฮานนะครับ เป็นนักข่าวจากสำนักข่าว กี เอ็ม เอ็ม นั่นเองครับ หลังจากที่มีการ war เกิดขึ้นระหว่าง UNDERGROUND กับ Grove Street นะครับ เป็นที่แน่นอนครับว่าเราต้องมาทำข่าวกับทาง UNDERGROUND และ Grove Street นั่นเองครับ แล้วก็แก๊งแรกที่เรามาพูดคุยในวันนี้ก็คือ UNDERGROUND นะครับผม เอ่อ ทั้งพี่ทั้งสองคน เอ่อ เชิญแนะนำตัวได้เลยฮะ
อ๋อผมชื่ออาชิครับ อยู่ UNDERGROUND
ยูสุครับ UNDERGROUND ครับ
ครับ แล้วก็คำถามแรกกันเลยนะฮะ คำถามแรกครับ เหตุผลในการ war ครั้งนี้เนี่ยเกิดจากอะไรครับผม
เหตุผลในการ war เกิดจาก คือพี่โจเขารู้สึกไม่สบายครับวันนั้นเขาเลยไปหาหมอ แล้วทีนี้พี่โจคือหัวหน้าแก๊ง UNDERGROUND นะอย่างที่รู้กัน
อืม ครับผม
ทีนี้หมอเขาบอกว่า ให้พี่โจออกกำลังกายบ้างครับ เขาก็เลยไปท้า war Grove Street เพราะว่าเขาอยากออกกำลังกายแค่นั้นเลย
โอ้โฮ เป็นเหตุผลการ war ที่มีเหตุผลมากเลยนะครับ ก็คืออยากออกกำลังกายนี่เอง
ครับผม ถูกครับ
ใช่ครับผม แล้วผลของการ war ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
อะไรเออผลของการ war เหรอ ก
อา ใช่ค็รับผลลัพธ์
UNDERGROUND เป็นฝ่ายชนะไปครับหกสิบเก้าต่อสิบสามหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ใช่
ประมาณนี้ครับ
โอ้โ
ค่ะสิบสามค่ะ
ประมาณนี้
ฮ แล้วคิดว่าการ war ครั้งนี้อะ เอ่อ ผลที่ได้เนี่ยเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ค่อยครับ
อืมทำไมเหรอครับ
เพราะว่าตอนแรกคิดไว้ว่าจะประมาณสักร้อยยี่สิบต่อสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้
โอ้โฮ คิดไว้ร้อยยี่สิบ
อันนี้มันแค่หกสิบเก้า
เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
มันง่ายมันง่ายเกินไปอะครับอันนี้แบบ
โอ้โฮ
ตึงกันมากเลย
มันถ้ามีสี่ชั่วโมงก็น่าจะถึง อันนี้มันแค่สาม
อืม แล้วในการ war ครั้งนี้ทาง UNDERGROUND มีแผนการรับมือกับทาง Grove Street ยังไงบ้างครับ
อ๋อไม่มีแล้วพอเสือพอสอง
พี่โจเขาบอกว่าให้ต่อให้ครึ่งหนึ่งพอครับฝีมือทั้งหมด อันนี้ใช้ไปแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
เขาบอกมาแค่นี้เลย อันนี้พี่โจบอกนะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ส่งเด็กมือใหม่มาด้วยค่ะสองคน
อื้อฮือ
ใช่
เพื่อเป็นการต่อให้
อื้อฮือ แล้ว ย อ่า งั้นขอถามคุณยูสุหน่อยครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการ war ครั้งแรกของคุณยูสุเลยใช่ไหมครับ แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทั้ง ๆ ที่คุณยูสุก็อยู่กับเมืองนี้มานาน เหตุผลอะไรนะครับ ทำให้คุณยูสุถึงต้องมาลงสังเวียนนี้ครับผม
อ๋อ คนไม่พอค่ะ
อืม แล้วมี เขาเรียกว่า มีผลยังไงกับการ war หรือเปล่าครับ ในการที่ส่งผู้เล่นที่ไม่เคย war ลงมาในการ war ครั้งนี้ครับ
อืม สุก็ไม่รู้ว่ามีผลไหมนะคะ แต่ว่าสุก็ได้มาหนึ่งคิวค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับ ได้ตั้งหนึ่งคิวเนี่ย แล้วก็ถือเป็นการวอลที่ดีนะครับ ในเมื่อวานนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้ว การวอลครั้งต่อไปเนี่ย เอ่อ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมฮะ
ก็ถ้าพี่โจเขาเมื่อยเขารู้สึกเมื่อยเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ
โอ้โห
เขาจะออกกำลังกายเมื่อไหร่ก็ตอนนั้นแหละ
แล้วมีแผนการรับมือหรือการวางแผนไว้สำหรับการวอลครั้งหน้าบ้างไหมครับ
เออเหมือนเดิมครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห จะมีสักแก๊งไหมครับเนี่ยที่ต้องทำให้ทาง UNDERGROUND ใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ย
ต้องต้องรอติดตามครับรอติดตาม
โอ้โห รอดูเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากฝากอะไรถึงแก๊งต่อไปที่อาจจะต้องมาไฟท์กับทาง UNDERGROUND ด้วยไหมครับผม
อ่ะยูสุยูสุฝากก่อนเลยมีไหม
ฝากอะไรหรอ
อืม
ไม่มีอะไรจะฝากเลยอะ
มานะครับ เดี๋ยวมานะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ
งั้นรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวมา
รอแป๊บนึงนะเชียร์แม่งยึด
ชื่ออะไรครับเนี่ย ครับ แล้วก็ผลของการสัมภาษณ์ของ UNDERGROUND ก็เป็นอย่างที่เห็นด้านหลังนั่นเองครับผม ก็คือมีการตีกันเกิดขึ้นนะครับ มีการยึดบ้านกันเกิดขึ้นนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไป เอ่อ สัมภาษณ์ทาง Grove Street ต่อนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยฮะ ครับ แล้วก็จากที่เราสัมภาษณ์ทาง UNDERGROUND ไปแล้วนะครับ แล้วเราจะพลาดสัมภาษณ์ของทาง Grove Street ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ทาง Grove Street ก็ส่งตัวแทนมาสองคนครับ เอ่อ เชิญคุณพี่ทั้งสองคนแนะนำตัวได้เลยครับผม
ครับผมกระปอมอีโม่ครับผม
ครับผมรถถังพลังใบครับผม
รถถังพลังใบ โอ้ ชื่อดีมากเลยครับผม เอ่อ อยากทราบที่มาของการวอลในครั้งนี้ระหว่าง Grove Street กับทาง UNDERGROUND ครับผม
อ่าก็เป็นทางด้าน UNDERGROUND ที่ต้องการจะอ่าเขาเรียกอะไร war กับทุกแก๊งอยู่แล้วครับแล้วแล้วด้วยมันถึงคิวของเราครับก็ต้องวอลครับ
อืม เอ่อ อยากถามทาง Grove Street รู้สึกยังไงกับทางที่ทาง UNDERGROUND บอกว่า เอ่อ ต้องที่ที่มาวอลเพราะว่าเมื่อยครับผม ก็เลยอยากออกกำลังกายอะไรอย่างงี้
อ๋อเหมือนว่า Grove Street เป็นคู่ซ้อมนะครับ
อืม ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอ๋อ
รู้สึกยังไงครับกับคำที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ครับผม
รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่แบบว่าก็แบบมาออกกำลังกายด้วยกันครับผมถือว่าแบบเออ
อืม
เออใช่ครับมาออกกำลังกายด้วยกันครับเพราะเพราะก็เมื่อยอยู่เหมือนกันครับก็อยากโดนนวดบ่อยๆอยู่เหมือนกันครับ
โอ้โฮ หวังว่าจะได้นวดกันเร็วๆนี้อีกนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผลของการวอลในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อสกอร์
ก็ไม่ขาดมากครับใช่
ครับสูสีสูสีครับถือว่า
สูสีเลยนะครับ ก็คือคะแนน หกสิบเก้าต่อสิบสาม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เอ้ย
มันนิดเดียวมันจะสู้ได้แล้วครับผม
สูสีสุดๆนะครับ
หกสิบเก้าต่อหกสิบสามหรือเปล่าครับ
อืมน่าจะดูผิดหรือเปล่า
อ๋อโอ้ สงสัยผู้สื่อข่าวน่าจะดูผิดแหละครับ ผมขอโทษทีนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับผม
ครับ
แต่ดูจากคะแนนแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูสีนะ รู้สึกยังไงว่า
ใช่ครับ
โอ้
กับการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับ ก็อยากให้ฝากถึง Underground สักนิดหน่อยครับผม
ถือเป็นบทเรียนครับผม ผมก็ว่าสูสีอยู่ครับผม อันนี้ขนาดผมใช้ปืน
อืม
part A นะครับเนี่ย
อุ๊ย จริงเหรอครับผม
ใช่ครับ part A เลย
อืม ก็คือจะบอกว่าที่แพ้ก็เพราะว่าใช้พ ใช้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันถูกไหมครับ?
อันผมใช้ประมาณประมาณสามสิบครับครับผม
สามสิบ สามสิบครับ
โอ้โฮ ใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสามารถ
ใช่
เอ่อ ตีเข้ามาได้ถึง สิบสาม คะแนนเลย ถือว่า ก็คือถ้าสมมุติว่าทาง
ใช่ครับใช่ครับ
Grove Street ใช้ หนึ่งร้อย ก็อาจจะชนะได้ถูกไหมครับ?
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โฮ แต่ทาง Underground ก็บัฟมาอีกนะครับ บอกว่าถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ อ่า ทางคะแนนอาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบต่อสิบสาม ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ทาง Grove Street รู้สึกยังไงบ้างครับ?
มันอาจจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยสิบเก้าหรือเปล่าครับผมก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
โอ้โฮ
มันมันไม่ทิ้งกันครับ
เอาล่ะ
มันไม่ทิ้งกัน ครั้งนี้ก็หกสิบเก้าต่อหกสิบสามไม่ทิ้งกันมากครับ
อื้อฮือ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วอยากถามเหตุผลว่าทำไมครั้งนี้เราถึงพ่ายแพ้ให้กับทาง Underground ครับผม
มันไปพลาด
เราอ่อนให้ครับใช่เราอ่อนให้
โอ้โฮ
เลยแบบพลาดท่าเลย
อื้อฮือ แล้วก็อยากทาม อยาก อยากสอบถามครับว่า ทาง Grove Street ใช้แผนอะไรในการเล่น ในการไฟต์ครั้งนี้ครับผม
ไม่มีครับไม่มีแผนเลยครับ
บ้าอย่างเดียวครับเล่นลูกบ้าอย่างเดียวเลยครับ
อื้อฮือ เป็นอย่างงี้นี่เองครับ แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับ ก็อยากจะถามทาง Grove Street ว่าเร็ว ๆ นี้จะมีการ war เกิดขึ้นหรือเปล่าครับ ระหว่าง Grove Street กับแก๊งอื่น ๆ
เอ่ออันนี้ต้องรอติดตามครับ แต่น่าจะมีเร็วๆนี้ครับ
โอ้โฮ
ไม่น่าเกินสองอาทิตย์ครับผม หรือว่าแบบเนี่ยจากสัมภาษณ์นี้ออกไปก็อาจจะแบบมาเรื่อยๆก็ได้ครับผมผมก็ไม่
โอ้โฮ
น่าจะมีครับผม
รอดูเลยนะครับ แล้วก็อยากฝากอะไรถึงแก๊งที่ต้องการที่แบบจะมาตีเรา หรือเรา ฝากถึงแก๊งที่แบบเราอยากจะตีไหมครับ?
ถามจัดไป
เอาพี่เอาเลยพี่
แก๊งที่จะมาตีเหรอครับ
ครับ
มาสักห้าสิบครับผม
โอ้โฮ แล้วครับผม
ใช่
ก็ถ้าเขามา ห้าสิบ เราจะมีสักเท่าไรดีครับ?
มีแค่นี้แหละครับสิบสองสิบสามคนก็พอแล้ว
โอ้โฮ ถือว่าเป็นแต้มต่อให้เขาอีกตามเคยนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทาง Grove Street ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอ เอ่อ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่มาดู Behind the Wall ในครั้งนี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าทุกครั้งที่มีการ war เกิดขึ้นในเมืองของเราก็จะมีการสัมภาษณ์หลังการ war แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรับชมด้วยนะครับ ทางช่อง กี MM นะครับขอบคุณมากเลัยครับ
คร บผมก่อนจะไปผมขออนุญาต
ครับ
ครับ
คามุยไปเลยนะครับฮึบ
พี่ผมไอ้เหี้ยทิ้งกู
โอ้ สุดยอดเลยครับ ถือว่าเป็นการแสดงมายากลนะครับ